สำนักงานจัดหางานจังหวัดพิษณุโลก จัดกิจกรรมแนะแนวอาชีพให้กับนักเรียน ณ โรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม ตำบลไทรย้อย อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก กิจกรรมการแนะแนวอาชีพครั้งนี้ สำนักงานจัดหางานได้ให้บริการทำแบบทดสอบความพร้อมทางอาชีพ ผ่านระบบออนไลน์และออฟไลน์ พร้อมด้วยกิจกรรมตอบปัญหาด้านอาชีพ โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้รับบริการการแนะแนวอาชีพ ได้รับคำปรึกษาด้านอาชีพ ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงาน ข้อมูลสถานการณ์ และข้อมูลความต้องการของตลาดแรงงาน และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สามารถใช้เป็นแนวทางในการเลือกศึกษาต่อ หรือการประกอบอาชีพได้อย่างถูกต้อง โดยเหมาะสมตรงตามความรู้ ความสามารถ ความสนใจ และบุคลิกภาพของตนเอง รวมทั้งสอดคล้องต่อความต้องการของตลาดแรงงาน